เห็นไหม เห็นไหม
มีคนบอกว่าต้นมะขามเนี่ย
เขาฝังศพเด็กปะเนี่ย ไม่รู้ด้วยเขาเอาของไว้ที่นี่
เอาของให้กับน้องกุมารป่ะ
ไม่แน่ ไม่แน่ ลองถามดูไหม
มีหลานเล็ก เหลนเล็กมาจับหวยให้นะ ไปหาที่ไหน
คนไม่เอา เขาไม่จับ
ก็เนี่ย งวดที่แล้วให้เหลน
แค่ช่วงสามตัวตรง เออ ได้หายเนี่ย
อ้าว
มะขาม
เขาบอกว่าสามตัวตรงนะที่นี่ สามตัวตรงนะทุกคน
แม่นางขาม
เออ ใช่
จุดธูปบอกกล่าวก่อนไหม นี่จะอยู่ที่วัด
พี่ ตรงนี้เขาเป็นอะไรครับ ตรงด้านหน้า
ตรงนี้เป็นที่ฝังศพของ
น่ะ
เมื่อก่อน
เห็นไหม นี่จริงๆ
ยังไม่รู้ ยังรู้
อันนี้เดาเอานะ เพราะว่า
ใช่
ใช่ไหม
เป็นเขาซื้อก็นมซื้ออะไร เมื่อก่อนเป็นที่ฝังเด็ก
เห็นไหม จริงๆ เห็นไหม
เป็นป่าช้าเป็นอะไร
มัน บอกเลยมันเป็นเซนส์ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนแบบว่า เขาเอาพวกนมพวกอะไรวางไง ก็เลยสงสัยแล้วเขาล้อมไว้ไง ก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็น
ของเล่นเยอะแยะ
ใช่ไหมครับ
เก็บออก
โอ้
ของเล่นเป็นกองเลย
ขอโชคขอลาภได้ บนได้ เอาแสดงว่าบนเกี่ยวกับพวกนมเอามาฝาก เอามาให้เด็กน้อยได้
ของเล่น
เออ นี่ไงเขาก็จะเอานมมาเจาะถวายไง
เนี่ยงวดที่แล้วผมให้เหลนตัวเล็กจับ
ครับ
867
เอาเด็กกับเด็กมาจับ
เด็กกับเด็กมาจับก็ได้
เนาะ เออ เนาะ
สามตัวตรง
อ้าย สามตัวตรงด้วยทุกคน
867
แล้วใครจะเป็นเด็กให้ได้อะ
ไปกันหมดแล้วอะ
ไปกันหมดแล้ว
<laughs> ไปกันหมดแล้ว เด็กน้อยไปหมดแล้ว เออ ถ้าเผื่อบอก FC ไง ถ้าเผื่อใครมานี่มาขอตรงนี้ นี่ ตรงนี้เป็น
ข้างหน้า
เขาเป็น
หน้าต้นแม่นางขาม แต่ว่าจะมี
อ่า
หลุมศพ
ใช่
หลุมฝังศพของเด็ก
เป็นหลุมฝังศพเด็ก เขาบอกแถวนี้เป็นป่าช้าด้วยนะ บริเวณนี้เป็นป่าช้า เออ เห็นไหม เออ ทุกคน ทุกคน โอ้โห อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ แต่เขาบอกว่าตอนนั้นพี่คนหนึ่งที่แนะนำเนี่ยในช่องมาบอกว่าเขาไม่กล้ามาที่นี่ เขาอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างเหมือนกัน เขาอาจจะเห็น ใช่ใช่ นี่แหละ
เดี๋ยวผมก็เป็นเด็ก
เฮ้ย เด็กน้อยไปไหนหมดเมื่อกี้น่ะ
ไปเดินนู่นแล้วอ่ะ เด็ก
เขากลับไปแล้วเหรอ
อ่ะ เด็กสุดก็นี่ป่ะ
เออ ไปใส่อองไป
ไปออง ไปอองไปจับนะ
ใส่อองบอกขอน้องดิ
ไปออง ขอน้องหน่อย อองบอกให้น้องขอน้องหน่อย
เล็กอะจับ
อายุน้อยสุด
อายุน้อยสุดในกลุ่มเอาเลย
เดี๋ยวอองจะจับนะครับทุกคน ผมเมื่อกี้ก็มีลางสังหรณ์อยู่ว่าตรงนี้จะต้องมีอะไรสักอย่างเนาะ
ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะ บอกให้น้องๆ หนู
ๆ พี่ถ้าเป็นกลางคืนนี่เขาให้เข้าไหมครับ มาขอกลางคืนได้ไหมที่นี่ ได้ใช่ไหม FC ฟังนะ มาขอโชคกลางคืนได้นะครับที่นี่ ถ้าเผื่อใครอยากจะมา
จะเอานมมาให้ใช่ไหม เลข 9 นะครับ
อองบนอะไรไว้ บนอะไรไว้
ซื้อนมมาให้
ซื้อนมมาให้ โอเค
9 นะครับ อีกแล้ว
9 อีกแล้ว
9 เหรอ
99 อ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้อองมาจับข้างในเป็น 66 นะ <laughs> มันมี 99 เออ
ข้างในเป็น 669
กลับได้นะ
9
อ้าว
อ้าว 9 สามตัว
9 สามตัว
ข้างในมีแต่ 9 เหรอ
<laughs>
เอาแล้วเอาลูกนั้นไว้ก่อนแล้ว ลูกใหม่มาดู ถือนั้นไว้ก่อน ถือลูกนั้นไว้ก่อนแล้ว
เอา 99 ก็ 99 ออง เออ
99 96 เออ
996
ใช่ 996
ก็ 969 มันก็มาข้างในอ่ะ เขาก็ได้ 996 คล้ายๆ
669
669 นี่ได้จับเป็น
ใช่
9 สามตัว
9 สามตัว
999 เออ
เออ
หรือ 93 หรือ 39 ใช่ไหม
อองเอานี่แหละ ตัวเดียวนี่แหละ ไปเลย เนาะ
เออ
ติดไว้ เฮ้ย
93
ที่นี่ก็เหมาะเนาะ เหมาะแต่การทำเลขเนาะ โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมไปส่องเลขต้นมะขาม
ต้นมะขามแม่ขาม ลองจุดธูปบอกแม่ขามกันดีกว่าไป
อ่ะสิ
เดี๋ยวจะจุดธูปบอกแม่ขามกันนะครับ
สาธุ สาธุ
อยากจะไปโลมา
อ่ะ ขอส่ององค์แม่ขาม แม่นางขามนะทุกคนที่นี่ สาธุ แปลกใจมากทุกคน เมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงมุมนู้นนะ แต่ผมเห็น ผมส่องกล้องมาเหมือนมันเป็นสะท้อนอะไรสักอย่างบนนี้ เป็นเงาเงาขาวๆ แปลกมากเลย ตรงไหนสักที่หนึ่ง มุมเนี้ย มุมเนี้ย จะเป็นเงาขาวๆ ขึ้นมานะทุกคน ไปไหนแล้ว
วัดไปยังอ่ะ
อองนี่เลขอะไร นู่น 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 ดูดิ ดูดิ แม่เขียนไว้เปล่า ดูดิ นี่ สีขาวเลย
70 เหรอ
70 เหรอ เหมือนเลยอ่ะ ดูดิ อยู่บนต้นไม้นะทุกคน นู่น
อ่ะ มา ตั้งใจไหว้แม่
มา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นี่เขาได้รับรู้แล้วแหละ ฉันนัง
ฉันนัง
ปฏิขิปามิ
ปฏิขิปามิ
รุกขมูลิกังคัง
รุกขมูลิกังคัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
วันนี้ลูกทั้งสามช่องไปคนใหม่คนส่องเลขมาดูอองนะ มาจากกรุงเทพฯ เนาะ ขอบารมี
โชคขอลาภเลยครับ
แม่นางขามเนาะ ให้โชคให้ลาภพวกเราด้วย ให้เลขด้วยเนาะ
ครับ รวมทั้งปู่ขามด้วย
ขามด้วย
เนาะ วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับ ขอให้เลขนี้ไปถึง FC ทางบ้านด้วย ขอให้ทุกคนได้รับโชคในรอบต่อไปวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับ
มาด้วยนะ น้องกุมารด้วย
ครับ สาธุ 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 อ่ะ เดี๋ยวก่อน
องค์ละขวดพอนะ องค์ละขวดพอนะ
ชื่อ เนี่ย เอส ตรงแม่เนี่ย มองขึ้นไปแต่มองเป็นเลขเลย 39 เห็นไหม ตรงปุ่มนั้นน่ะ
สีดำ สีขาวเหรอ
139 เลยนะ
ไหนอะ
ใต้คดอันนั้นน่ะ ลงมาหน่อยเห็นปะ
กล้องนี้ไม่เห็น
โอ้โห ไกลขนาดนี้จะเห็นได้ไง เนี่ย เห็นไหม
ไม่เห็น
เฮ้ย มันสูงไปน้ำ 47 แล้ว เนี่ย เห็นไหม เนี่ย 139 เลยปะ จุดเดียวกัน เนี่ย 139 เลย อู้
ต้นอะไรลงมา นก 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 นก
เนี่ย ทุกคนตรงเนี้ยเป็น 139 เลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ตรงนี้แล้วก็ยางประมาณอันหนึ่ง
นี่ไง 139 ป่ะ ดำๆ อะ จริงทุกคน 139 สาธุ สาธุเลย อันนี้คือของ
แม่นางขาม
แม่นางขาม เอาเลขนี้นะทุกคน 139 นะ ตัดเอา ถ้าชอบของแม่นางขาม เอาเลขนี้ ผมเห็นเป็น 139 โอเค เดี๋ยวผมไปที่พ่อขามเนาะทุกคน ผมเห็นเลขอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็อองกำลังเข้าไปดูอยู่ทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้มันมีเลขอยู่ชุดหนึ่งนะ ที่ผมมองมาแล้วผมเห็นเนี่ย S 82 207 207 287 ผมเห็นเลขนี้เลข 2 ทุกคน ไอ้เลข 8 กับเลข 7 คู่กัน 287 เป็นสีขาวๆ
ทำไมกล้องผมมืดจัง มองอะไรไม่เห็นเลย
อ่ะ อย่ามองตัวอื่นให้แบบให้มันชัดตาก่อนนะครับทุกคน องค์เก่าปู่ ปู่ดมยาดมเลยนะ ในมือ นี่มองในกล้อง มองในกล้อง
ก็
มองในกล้อง 82 หรือ 02
026
026 เหรอ
เอ้ย นี่มีเลขสอง เอ้ย 024 หรือ 026
ใช่ไหม เนี่ยชัดมากตัวเดียวเนี่ย ชัดจริงนะทุกคน อ่ะ ถ้าใครเห็นเลขนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะดูเลยนะ
เป็นตัวแรกที่ผมมองตรงนี้แล้วคิดว่ามันชัดเจนเนาะ เลขนี้
02 02 024 นะ
ชัดเนาะ 024 เหรอ
027 หรือ 024
ตรงลงมาเหรอ แต่ถ้ามุมนี้มันเป็นเลข 6 เนาะ
026 ใช่
เออ ลงมาแล้วเป็นเลขฝั่งนี้เป็นเลข 6 ฝั่งนี้เลข 6 แต่ตรงนี้เป็นเลข 7 ป่ะ มัน 67 เดี๋ยวนะ
เลข 0
ออกไปแล้วด้วย
6 หรือว่า 027 เอ้ย 024 เลย
ชัดแต่ทุกคนลอง
มีเลข 8 ด้วยข้างหน้า ข้างหน้า
เฮ้ย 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 ตกใจ มะขามหล่น
แล้วก็เลข 02 02 อะชัดนะ แล้วก็ 32 กับ 02 พี่มอง ดูดีๆ ดิ ตัวเลข 0 อะ
ทางนั้นอะเหมือน 82 ข้างหน้า หน้าเลข 2 อะเป็นเลข 8
เออ
แล้วข้างล่างลงมาเป็น 6 กับ 7 ออกไปแล้วไง ก็เหลือข้างบนนู้นอะ
ใช่
8 02 ป่ะ
02
เออ เหลือ 02 ป่ะ
026 กับ 024 นะทุกคน นะครับ เห็นเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับ นะครับ อันนี้เป็นต้นเจ้าพ่อนะ
เฮ้ย เอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เหมือนเลข 5 เลย
อันนี้เจ้าพ่อมะขามเจ้าพ่อ
นี่ริมนี้เป็นเลข 5 ป่ะ
ใช่ไหมพี่
ฮะ
นี่ต้นมะขามเจ้าพ่อ
ใช่ใช่
เจ้าพ่อมะขามนะครับ
เจ้าพ่อมะขาม
นะครับ ได้เลข 024 กับ 026 นะทุกคน เดี๋ยวไปดูที่ต้นเจ้าแม่นะครับ
ไป โอเคครับ สาธุ เลขชัดเจนมากเลยเลขนี้ ขอให้ปังๆ มีโชค มีลาภ ร่ำรวยทุกคนนะครับ เลขนี้ โอเคเนาะ ใส่น้อง เลขอะไรนี่ เฮ้ย อ่อง เฮ้ย มีเลขข้างบนอีกนะอ่อง เป็นหน้าคนเลย เห็นไหม นี่
มันเลข 54 เลยอะ
หน้าคน ดูดิ ดูทุกคนตรงนี้เห็นไหม เป็นรูปหน้าคนเลยปะ ใช่ไหม ใช่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย มันเหมือนหน้าเด็กน้อยอะ ครึ่งหน้าเลย ทุกคนอยู่ที่ต้นมะขามต้นนี้นะ ด้านหน้าของต้นมะขามต้นนี้จะเป็นศพเด็กที่ถูกฝังอยู่ด้วยนะ เมื่อกี้ที่แรกผมก็แค่สงสัยนะ แต่ทางพี่ที่อยู่ตรงนี้เขาบอกเออใช่เนาะ เนี่ยทุกคนเหมือนมาก คน ตรงนี้มาดูอองบอกเห็นเป็น 095 นะทุกคน ตัวเล็กมากแต่ขึ้นเป็นตัวเลขนะ 095 นี่ไง ชัดเลยนี่ 095 อุ้ยชัดจริงนะอองเนาะ มันเป็นเลข 095 เลยอะ
ลองถ่ายรูปไปเด็ก
เออ
ถ่ายรูปไป เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ถ่าย
อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ ตัดสองตัวเลยแล้วกัน 095 มาแน่ ปังปัง ตัดเอาเด้อทุกคน โอเคไหม นี่นะครับ 095 เหมือนคนเขียนเลยแหละ สวยมาก อู้ย อ๋อง มาตรงนี้เขียนอย่างนี้อะ
นะ
นี่
ศูนย์
02 นี่
นะ
นี่ 0 กับ 2 นี่
แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้เจ้าพ่อมันให้ได้ศูนย์นี่แล้ว เออ 02 แล้ว
อันนี้เป็นต้นของเจ้าแม่นางขามนะครับ ก็จะเป็นเลขนี่นะ 095 ส่วนทางเจ้าพ่อ
024 0 24 หรือ 026
024 หรือ 026 เนาะ ประมาณนี้ทุกคน โอเคเนาะทุกคน นี่ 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 ชัดเจน โอเค อันนี้ตามทางวัดนะครับ ก็จะมีการเท พิธีเททองหล่อพระมหาจักรพรรดินะครับ คือวัดประดู่ตะบองนะครับ ก็วันที่ 10 พฤศจิกาเนาะ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็มาที่นี่ แต่ถ้าใครไม่มาหรือว่าอยากจะร่วมทำบุญนี่ทุกคน มีเลขบัญชีนะครับ ตามนี้ เอาเลขท้ายไปซื้อหวยเลย 0209 ไป ทุกคนจะไปดูด้านหน้ากันครับ
พี่จะพาเขาไปดู
ไปดูนั่นไป
เสร็จแล้วครับจะมีหัวใจเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้
หัวใจครับ
หัวใจ
ครับอันนี้บนดกที่สูงสุดเลย
อ๋อ
ที่เรา
ริบนฉัตรทางบนสุดใช่ไหมครับ
เรามาแปะทองหล่อ
อ๋อ
เนี่ยคือหล่อเสร็จแล้วเราประกอบ
อันนี้จะเป็นด้านบนหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับนี่คือเนี่ยเราหล่อเสร็จแล้วนี่คือหน้าองค์ข้างหน้าท่าน
องค์ใหญ่มาก
ครับอันนี้ก็จะเหลือพวกแขน
สูงเท่าไหร่ครับนี่ สูงกี่เมตร
17 เมตรครับ
17 เมตร
นี่เราจะเหลือนี่อ่ะนี่จะโอ้โหหมดใช้ทองเยอะมากครับเฉพาะฐานอย่างเดียวข้างล่างเนี่ย20 ตันไม่อยู่ครับ
โอ้
ตันละ250,000ครับตอนนี้
อ๋อร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
เนาะใครที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่รับชมก็อยากทำบุญเนาะกับทางวัด วัดประดู่นะครับ อันนี้จะตั้งช่วงไหนครับ ตั้งที่นี่เหรอครับ
นี่ครับ
อ๋อ ตรงนี้ด้านนี้อ๋อโอเค สวยงาม เดี๋ยวเสร็จน่าจะองค์ใหญ่มากๆ ทุกคนสูงมากๆเลย
นี่คือ
อันนี้ก็
ที่เรา
แต่ละส่วน
ไปแล้วจะไม่ได้แกะ
อ๋อ แต่ละส่วนอ๋อก็จะมีหมายเลข
เขาทำแบบใหม่นะข้างในดู
โอ้ทุกคนองค์ใหญ่
คือพวกแขนพวกอะไร
อันนี้หน้าตักกว้างหน่อยครับนี่
หน้าตักกว้าง10 เมตรกว่าครับ
10 เมตร โอ้ทุกคนประมาณนี้เลยเผื่อใครอยากเอาไปผสมเลขเด็ด
เป็นหล่อพระมหาปางจักรพรรดิใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้บวงสรวงไปแล้วเหรอครับนี่
ครับ
เนี่ยมีการดู
ไปแล้ว
เพราะว่าเขาทำหล่อทีก็บวงสรวงใหม่ที
โอ้
จะเริ่มหล่อในวันที่10ครับ10 เดือน 11เนาะ
ครับ
1011/67มาได้มาได้มากันหลายๆคนเนาะมาไปทางวัด
บอกบุญบอกบุญทางคนที่ชื่นชอบการทำบุญเนาะถ้าใครอยากทำบุญจะให้ใช้การหล่อพระนะครับ องค์สูง 17 เมตร
เป็น
พี่บอกสูง 17 เมตร
เป็นองค์พระมหา
มหาจักรพรรดิ
มหาจักรพรรดิทรงเครื่องนะมาชมกันหล่อพระแล้วหล่อพระ
ก็เดี๋ยวทางวัดจะเอาไว้ฝั่งนี้นะทุกคนเอาไว้ฝั่งนี้จะขึ้นไว้ฝั่งนี้
ฝั่งไหนเอ่ย
นู่นนู่นด้านนี้ป้า
7เลยหน้าผาก
ใช่อง607
ที่ไหน
นู่นนะ
607
ตรงคิ้วก็เป็น67ใช่ไหมตรงคิ้วอะ
ใช่
67
พี่ก็จะพูดเหรอ
อ๋อ
ใต้ลงมาก็เป็น71เห็นปะ
607ใช่ไหม
เออ
607เลยหน้าผากอ่ะหน้าผาก
หน้าผากองค์พระ
องค์พระ
หน้าผากองค์พระมหาจักรพรรดินะอันนี้เป็นแบบหล่อ
607
ไหน
เนี่ย
อันนี้เสร็จแล้วไง องค์บนไงข้างบน
อ๋อ
อืม
หล่อแล้ว
607เลยจริง
607
607
ก็ดูตรงเนี้ย ตรงคิ้วเนี่ยเป็น67เลยใต้ลงมาเป็น71
จะไปแน่นะ607อาจจะมา
อืม สาธุ
ไปนั่งกินบ้านดีกว่า
ไม่บอกไม่เอาหมด
นี่มันเลข 29 เลย 29 หรือเปล่าทุกคนนี่ มีคนเขียนไว้ปะ อ่ะ ท่านผู้ชม เมื่อกี้เรามีการไปขอโชคกับเจ้าแม่มะขามกับทางเจ้าพ่อมะขามเรียบร้อยแล้ว มีอยู่สองจุดนี้นะ ที่เราได้เลขชัดเนาะอองเนาะ ก็จะเป็นเจ้าแม่ก่อน เจ้าแม่เป็น 095 อันนี้อองเห็นทุกคน เลขชัดและสวยมาก 095 เนาะ ส่วนเจ้าพ่อ 024 หรือ 226 ประมาณนี้เนาะ ผมว่าเนาะ ถ้ารอบนี้ถ้าเลขเข้าทุกคนอยากจะมาขอโชคขอลาภที่นี่ก็ได้เนาะ แล้วก็มาตรงที่เสิร์ชมาที่วัดประดู่ตะบองนะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนได้รับโชค สำหรับวันนี้ผมคนส่องเลขบ่าวเอฟคนใหม่และมาดูออง ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนได้รับโชค สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้ว